Good morning Bangkok สวัสดีทุกคนนะคะเด้อ สวัสดีตอนสายๆ ของเมืองไทยเนาะค่ะเนาะ สวัสดีสู่ผู้สู่คน ซุมผัวบ่ฮัก ซาวกองแตก ซุม <laughs> FC ตัวยงนะคะเด้อ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะ เห็นหมดเนาะ แล้วก็มื้อนี้ขอออกมาปกป้อง บ่ละเว้าหลายยายห่าง ขอออกมาปกป้องน้องสาวเนาะ น้องสาวเจ้ยเนาะค่ะเนาะ น้องสาวที่รักเนาะค่ะเนาะ แล้วเป็นหยังฮะ อีเป้าเปียกฮะ บักหน้าหี เป็นหยังน้องเขาเอาคลิปสูไปลงล่ะ ฮะ สูอายเป็นอยู่บ่ ฮะ สิ่งที่น้องเขาเฮ็ดน่ะถูกต้องแล้วนะ กูสิบอกให้ มันบ่แม่นเรื่องน่าอาย คนที่น่าอายคือสู ซุมต้มตุ๋น ซุมหลอกลวงเงินคนนะ กูสิบอกให้ เรื่องที่น้องเขาเฮ็ดน่ะมันถูกต้องแล้ว มันบ่แม่นเรื่องที่น่าอาย อายเฮ็ดหยัง น้องเขาเฮ็ดความดี น้องเขาซอยสังคมนะ กูสิบอกให้ สูมีปัญหาหยังล่ะ ถ้าว่ามึงผิด มึงไปปก กูก็บอกสูแล้วแม่นบ่ สูก็ไปปกป้องเจ้าของแม้ น้องเขาเฮ็ดหยังบ่แม่นพฤติกรรมที่น่าอาย เขาเอาคนซั่วๆ เขามาซอยสังคม เขาสิน่าอายเฮ็ดหยัง เขาทำมาหากิน เขาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เขา คนเขาทำการทำงานน่ะมีเกียรติมีศักดิ์ศรี เขาบ่ได้มานั่งขอทานคือมึง เขาบ่ได้มานั่งต้มนั่งตุ๋นคือคน เขาบ่ได้มานั่งด่าพ่อด่าแม่คนคือมึงนะ อีสัตว์นะ กูสิบอกให้ มึงด่าน้องกูก็เท่ากับมึงด่ากูเด้อ กูสิบอกให้ เพราะฉะนั้นกูยินดีปกป้องน้องกูนะ แล้วกูสิบอกว่าสิ่งที่เขาทำน่ะถูกต้องแล้วนะ กูสนับสนุน เพราะหยังติ พวกมึงมันคนซั่ว แล้วกูสิบอกมึงให้ว่านะ พวกกูบ่ได้เป็นหมาหมู่ พวกกูบ่ได้ไปรุมมึงนะอีสัตว์ ถ้าเขารุมมึงจริงๆ นะ มึงตายคาตีน กูสิบอก แล้วพวกกูบ่ได้บอกว่ากูสิไปรุมมึงหรือไปเฮ็ดหยังมึง กูไปตามคำท้ามึง ฮะ กูไปตามคำท้ามึง มึงเป็นคนท้าพวกกูเอง อีสัตว์ ในคลิปน่ะบ่งบอกชัดเจนนะ มึงท้าเอง มึงบอกว่าถ้าแน่จริงมึงมาแม้ กูพร้อมบวก อ่ะ พวกกูก็ไป ไปหยัง พวกกูก็มีศักดิ์ศรี บ่ได้ให้อันอีลาวสะทุน กูด่าเฉพาะมึงนะ อีต่ำตม อีสะทุน อีลูกพ่อแม่บ่สั่งสอน อีอัปรีย์ อีขี้ทุกข์ อีบ่มีความสุข อีหนี้สินรอบข้าง อีขี้ต้มขี้ตั๋วนะ สูบ่ต้องมานั่งตอแหลดอก ไปเพื่อหยังติ ประจานความซั่วของสูไง ฮะ พวกกูบ่ได้เป็น พวกกูบ่แม่น คนไทยบ่แม่นหมาหมู่ กูสิบอกให้อีสัตว์นะ หมาหมู่น่ะคือมึงนะ เพราะหยังติ มึงขนโคตร มึงมาขอทาน เห่าว่องว่องไสล่ะ แม่มึงไสล่ะ น้องมึง คือว่าฮักมึง คือว่ามีพี่มีน้องฮักกันแพงกัน ยามจั่งซี้กูคือเห็นแต่เขา อีหมอนกับอีลิ้นยาว อีขันเทวีหีขอทาน อีกะหรี่เซโน น้องมึงที่มันบอกว่า อันมันสูนแทนมึงน่ะนะ กูเห็นแต่มันแดกข้าวแดกน้ำมีความสุข มันแค่ต้องการยอดวิวนะ บ่ต้อง มันเห็นมึงสิเป็นสิตายนะ ถ้าเป็นลางคนถ้าก็เป็นพี่เป็นน้องกู กูมาแล้วนะ อีสันดาน มึงคิดเอาส่ำนั่นล่ะ อีหมาหัวเน่า อีตั๋วซวย มึงเข้ากับไผมึงก็เป็นตัวซวย บ่มีผู้ใดเขาอยากมาใกล้มึงดอก อีสัตว์นะ อีสาดหมา สิ่งที่มึงเฮ็ดออกน่ะ ชาวโลกเขาเห็นเบิดความสถุนของมึง ตบฮอดหีใส่ ซะแม่นเป็นสมชื่อเป็นลูกอีหมอนหีโกนนะ กูสิบอกให้ กูปกป้องน้องกูโดยเฉพาะเลยคลิปนี้นะ อีสันดาน แล้วกูก็สิอยู่เคียงข้างน้องกูตลอดนะ มึงด่ากูแม่นบ่ มึงด่ากู มึงด่าน้องกูก็เท่ากับมึงด่าน้อง มึงด่ากูนำ อีสันดาน มึงเห็นบ่ว่าคนเขาฮักน้องส่ำใด แล้วมึงเป็นไผ ขนาดแม่มึงแท้ๆ ผัวมึงแท้ๆ บ่ต้องแม่มึงดอก ผัวมึงแท้ๆ ที่มึงเอิ้นว่าผัวจั่งซั้นจั่งซี้ มึงนอนให้มันสีมันเซิง 17 18 ปี อีสันดาน กูคือบ่เห็นมันปกป้องหยังมึง นอกจากความขี้ส่อตอแหลของมันนะ บักสันดานหมา มึงสิเว้าไปจั่งใดก็ซ่ามเถาะ บักควาย เขาเบิ่งที่การกระทำ เขาเบิ่งในคลิป มึงมีกูก็มี อ่ะ แฟร์ๆ นะ ร่วมทะเลาะวิวาทนะ มึงออกมาเอง อีโง่ มึงนั่นล่ะโง่นะ เพราะว่าพวกกูฉลาดไงนะ พวกกูถึงทำแบบนี้ อีสันดาน คนเขาสิได้รู้พฤติกรรมมึงนะ กูสิบอกให้ คนที่อับอายหน้าอับอายขายขี้หน้าคือมึง คนที่กระจอกคือมึงนะ เขาบ่จำเป็นต้องมาบอก เขาบ่ได้มานั่งเล่าวีรกรรมประวัติเขา แต่ที่แน่ๆ กูรู้แต่ว่าน้องเขาเป็นคนดี เขาเป็นคนกตัญญู เขาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เลี้ยงครอบครัว เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า เขาไปหาเงินหาทอง เขาสร้างขึ้นมา อีสันดาน มึงล่ะแฮ่งเป็นตาน่าอายนะ มึงมากราบตีนน้องเขาพุ้น เขาเกิดมื้อวานพุ้น เขามีซุสิ่งซุอย่าง อีสันดาน มึงคนดีคนเก่งคักหลาย จนว่าเบิดเฮือนเบิดซาน จนว่ามีคดีขึ้นโรงขึ้นศาล อีสัตว์ อีกจักหน่อยมึงก็ได้ไป 15 ตุลา มึงเจอพวกกูแน่นอน กูสิบอกให้นะ ปากแบบนี้ไง สันดานมึงแบบนี้ไง ท้าตบท้าตีท้าต่อยเขาไปทั่ว พอเขาไปแล้วไปหาว่าเขาไปรุมทำลาย พวกกูไปทำลายมึงตรงใดฮะ บักหน้าหี มึงอย่าขี้ส่อตอแหลนะ แฟร์ๆ กันเลย มึงมีกล้อง มึงมีคลิป มึงมีโทรศัพท์แค่เครื่องเดียว พวกกูมีทุกมุม เห็นบ่ฮะ แล้วพวกกูนะ กูเป็นผู้หญิง ผู้หญิงตัวน้อยๆ ไปนะ กูสิไปเฮ็ดหยังมึงบักสันดาน มึงอย่าปากเป็นเว้าเป็นคักหลายฮะ กูสิไปเฮ็ดหยังมึงบักควายนะ เขาไปตามคำท้าของเมียมึง อีต่างด้าวสถุน อีปากหมา มันท้าทายเป็นใดล่ะ กูบอกแล้ว เฮ็ดโลกโซเชียลอย่าปากดี เป็นจั่งใด เขาเอาคลิปมาประจานน้อง เขาเอามาเฮ็ดน่ะ น้องกูเอามาประจานน่ะ มันถูกต้องแล้ว กูตบมือให้ กูยกนิ้วแถม ยกโป้แถมก้อยเลย ทำดีมากน้องหล่านะ สู้ๆ บ่ต้องย้านคนชั่วนะ ย้านคนดีนะ มึงมาแบบใดกูก็สิไปแบบนั้น อีสันดานหมานะ มึงบังอาจมาด่าน้องพวกกูนะ กูสิบอกให้ มึงเบิ่งดู มีแต่คนชื่นชมน้องเขา คนของมึงนะ มีแต่คนด่า ขนาด F8 FC มึงยังด่า ขนาดแม่มึงแท้ๆ มันเบ่งมึงออกมาจากฮูหีอีหมอนหีโกน น้องมึงที่ว่าฮักกันฮักหนา ข้างหลังกล้องซุกขบหัวกันคือหมูคือหมา อีสันดาน อีขี้ทุกข์ มึงฮู้บ่ เวลามึงข้ามไปลาวยามใดนะ เขาบ่อยากเว้านำมึง เขาขิวมึงพอเกิบ อีสันดาน แต่ว่าสูน่ะมันเป็นคนสร้างภาพ ตอแหล สูเฮ็ดได้ทุกอย่างเพื่อเงินเพื่อทองนะ ทำเป็นดีต่อหน้ากล้อง 10 นาที หลังกล้องมึงก็คบกันคือหมาละวะ ฮะ อีสัตว์ กูสิบอกมึงให้ บอกแล้วมึงอย่ามาเล่นกับพวกกูนะ กูสิบอกให้นะ ขนาดผัวมึงยังบ่เข้าข้าง มึงฮู้บ่ที่มันออกมาปกป้องมึง มันตอแหล มันเอาใจมึงเพื่อว่า เอ้า ก็ต้องแน่นอนร่วมด้วยช่วยกัน มึงเป็นขี้ข้ามัน มึงต้องหาเงินให้มันแดก กูเบิ่งสภาพมึงแล้วตอนนี้ โอ้ย กูสิเปรียบใส่หมูใส่หมาขี้เรื้อนนั่น หมูหมาก็มีคุณค่าก่อนอีสันดาน มึงนั่นมันบ่มีหยังแล้ว มึงเบิดเนื้อสิ้นเนื้อประดาตัว มึงมีอย่างเดียวคือหีเน่าๆ <laughs> อีสันดาน ว้าย มาด่าน้องกูว่าซั่นว่า เอ้า เป็นหยังเนาะ เขาเก่ง เขาเอิ้นว่าคนเก่งเด้อนั่น มึงก็เบิ่งดูผัวมึงจบปริญญาแต่ 8 ปี ตัดคลิปกูว่ามันขอทานนั่งจอกอแจแก อีควายเอ้ย ถ่ายรูปหีรูปดาก เมียออกนั่นล่ะ แฮ่งเป็นตาอยากอาย มึงเบิ่งสภาพมึงดู อัน 36 ปีว่าซั่น มาเอิ้นพวกกูว่าอีเฒ่า อีหัวหงอก อีแก่งหีหลวม ว้าย อีห่าย่านเตบเสบอยู่ อีผู้ฮ้าย <laughs> อีผู้ฮ้ายหลวง ว้าย ขนาดผัวมึงยังถ่ายแต่กล้อง ผัวมึงยังถ่ายแต่กู มึงคิดเท่านั้นล่ะนะ แม่มึงเห็นบ่ กูเห็นมันสแต็กข้าวบ้ามๆ อยู่ กูว่าเห็นมันเป็นเดือดเป็นร้อนนี่ล่ะ คันแม่ผู้ลางคนเขามาแล้ว อีห่ามึง ข้ามาคราวเดียวนั่น เขาบ่มา เขาหยังติ เขาซังมึง อีตั๋วซวย คันไปพุ้นก็ไปแดก ไปซิง ไปอาศัยเขา ไปกินนำเขา เขารำคาญ เขาเบื่อ เขาหน่ายมึง มึงเห็นบ่ เวลาเขาบ่มา มึงบ่มา เขาพากันหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส อีแม่บ่ฮัก อีผัวบ่ฮัก อีพี่น้องบ่ฮัก อีสังคมรังเกียจ อีขยะเปียก พวกมารสังคม พวกขยะโซเชียล อีสัตว์ มึงอย่ามาเก่งนะ มึงสิจ้างหยัง มึงก็ไปขนโคตรมึงมาเลย มึงไปแจ้งเลยค่ะนะ มึงไปแจ้งโลด มึงไปขนโคตรอีหมอนพุ้นมา เออ กูบ่ได้งึด กูบ่ได้สะออน แฟๆ มึงมี กูมี บักสันดานชั่ว มึงอย่าปากเป็นเลยนะ ก็ย้อนมึงเก่ง มึงถืกกระทำนี่ มึงถืกกระทำมาจักปี อีสันดานหมา เออ ขอชื่นชม คลิปนี้กูปกป้องน้องกู อีสันดาน มึงออกมาอีก กูใส่มึงอีกนะ อีสาดซั่ว เป็นหยัง เขาเป็นคนดี เขาทำมาหากิน เขาไปหาเงินหาทอง สร้างเฮือนสร้างซานหลังละเป็นพูน หลังบักใหญ่ท่อวังพู้น บ่คือมึงอีขี้ทุกข์นะ กูสิด่าแต่มึงล่ะ อีคางคกตกวอ อีคางคกตกสาก อีงัวลืมตีน <laughs> อะ กูมายามมึงชิวๆ กูมาส่ำนี้ กูแวะมาทักทาย ขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะคะเด้อ คลิปนี้ขอปกป้องเนาะค่ะ เซฟน้องเจ้ยของเฮาเนาะ น้องสาวหล่าพวกเฮาเนาะค่ะเนาะ น้องเขาเป็นคนดี เขาซอยสังคม แล้วเขาก็บ่ได้เฮ็ดให้ไผเดือดร้อน เขาบ่เคยมาด่าพ่อด่าแม่คือมึงอีอัปรีย์นะ กูสิบอกมึงให้ มึงด่าน้องกูก็ส่ำมึงด่ากูอีสันดาน เพราะฉะนั้นกูยินดีปกป้อง คนชั่วกูบ่ย้าน กูย้านคนดี ส่ำนี้เด้อ อีสันดาน อีผี อีผีบ่พ้อข้าวสาก อีผู้ฮ้าย อีนมยาน อีเฒ่า อีเป้าเปียก อีอัปรีย์ อีเนรคุณ อีต้มตุ๋น ไปก่อนเด้อ กูสิไปทำสวย กูขอตัวไปทำสวยก่อน กูสิไปช้อปปิ้ง ชิลๆ สบายใจ มีความสุข บ๊ายบาย see you <laughs> อาก้อย อาก้อย